โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยมีคนร้อนเงินเยอะมากๆเลย มีคนมาถามว่าฟาร์มเงินยังไงให้ได้เร็วที่สุดพี่ เดี๋ยวผมมาบอกเลยครับในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยร้านผมก็มีบริการขายไอเทมในเกม King Legacy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบของแต่งวัตถุดิบหินเวทมนต์ผลปีศาจรับทำของ วี สอง รับทำ วี สาม รับทำหมัดใหม่ รับหาดาบใหม่อะไรประมาณนี้ ใครสนใจก็ทักหาแอดมินเพจได้เลยนะครับ มา มากันที่จุดแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ที่เกาะแรกเลยนะ เดินตรงมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ จะอยู่ที่ quest นี้นะครับ นี่ แนะนำเป็น quest นี้นะครับ เลเวล สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ฟาร์มหนึ่ง quest เนี่ยจะได้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย เลยนะครับ นี่นะ เป็นบอสตัวนี้นะครับ เลือดแค่ สี่หมื่นหกพัน เองนะ ตีไม่กี่ skill ก็ตายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู นี่ ผม skill ทีเดียวตายเลยแค่ skill Z นะ แป๊บเดียวตาย ถ้าจะรับ quest อีกรอบก็กด yes นะครับนะ แล้วก็ฟาร์มต่อเนื่องได้เลย เนี่ย ทีเดียวตายเลยนะ กด yes รับ quest อีกรอบ อย่างนี้นะครับ ทำวนไปเรื่อยๆ ถ้าใครไม่มี game pass คูณสองมันก็จะได้น้อยนะครับ ผมก็จะแนะนำอีก นี่ก็คือสุ่มหา passive ให้ได้ passive อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมเป็น passive กองทองสามก้อนเนี่ย ให้เป็นระดับ V เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มเงินให้เราเมื่อเสร็จ quest นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากๆ จะทำให้เราฟาร์มขึ้น แบบฟาร์มขึ้นมากๆเลยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครอยากแบบฟาร์มเร็วจริงๆ ก็ต้องเติมนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า เป็นการ เติมเงินคูณสองนะ game pass คูณคูณสองนะครับ อยู่ถาวรเลย พอเติมไปแล้วเนี่ย เงินทั้งหมดจะได้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับ นะ เนี่ยก็คูณ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟาร์มง่ายมาก ผม skill เดียวบอสก็ตายแล้วอ่ะ ก็รอบอสเกิดอีกรอบแล้วก็ตีเรื่อยๆ แป๊บเดียวได้ quest ละแสนห้า และอีก quest หนึ่งอยู่ที่ dock สี่นะครับ นะเฮ้ยพูดผิดครับ ขออภัย อยู่ dock ที่สามนะครับ dock ที่สาม นี่ quest นี้นะครับ quest แรก เลเวล สี่สี่ศูนย์ศูนย์ จะได้เงินมากขึ้นนะครับ นะ นี่ผมได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน นะครับ ได้มากกว่า quest เมื่อกี้แค่ ห้าพัน เอง ถ้าใครขี้เกียจมาเดินทางมาเกาะนี้ก็ฟาร์มที่เกาะแรกก็ได้นะครับ ไม่ต่างกันมาก ต่างกันแค่ ห้าพัน เอง บอสตัวนี้เลือดน้อยกว่าด้วยนะ เลือดน้อยกว่า สองพัน นะครับ เลือดมัน สี่หมื่นสี่พัน บอสตัวที่แล้วเลือด สี่หมื่นหกพัน ตัวนี้ก็จะอ่อนกว่า แต่ได้เงินมากกว่า ถ้าใครมีเวลาเดินทางมาก็เดินทางมาได้นะครับ อยู่ไม่ไกลมาก บอสจะเกิดอยู่ที่ไม่รู้กี่วิอ่ะ เดี๋ยวผมนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ สิบ สิบเอ็ด วิ ประมาณนี้ สิบ สิบเอ็ด วิเราก็ได้เงินแล้วอะ แสนห้า โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็มาสอนแล้วนะครับ สำหรับวิธีฟาร์มเงิน ก็ไปฟาร์มกันได้นะครับ ขอให้โชคดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับผม